อะไรอ๋อ ไปนั่งกินหอยทอด
โอ้ยแหมสองคนมึงนี่แปลกันดีนะโอ้โหดีเหลือเกิน
ไปนั่งกินหอยทอด
เออ
กำลังกินเลย
เออ
กินเลยสักพักหนึ่ง
เห็นอะไรวะเห็นอะไรวะ
สักพักหนึ่ง
เห็นแมวเปล่าเห็นแมวอะไรนะเห็นช้างเหรอ
ช้างอะไรอย่างเงี้ย ช้าง เมียวช้างร้องเมียวเมียวใช่เปล่า
อ๋อ ช้างร้องเมียวเมียวมีเหรอช้างมันพ่อมึงเหรอร้องเมียวเมียว
ฮะ นกอ๋อนก
นกเลยโอ้ยนกโอ้ยนกขุนทอง
อ๋อเหรอ
นั่งกินอยู่
โอ้ยนกขุนทอง ไปแล้วนกขุนทอง
นกทองบินมา
เอา บินมาเลย
บินมา
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวฮะ
กี่ตัว
กี่ตัวกี่ตัว ฮะ อะไรอะไรกระดกฮะตั้งเลยเหรอ
เปล่าครับ
ฮะมึงตั้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ นี่ก็ถามไปไง
ฮะกี่ตัวฮะ เออบอกใบหวยเหรอ
ฮะ
ใบหวยเหรอ
หนึ่งตัว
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 โอเคหนึ่งตัวเหมือนกันกันเออ
หนึ่งตัวมันบินมา ครับ มันจะมาซื้อหอยทอดอะอะไรนะ
บ้านมึงซื้อ
นั่งกินอยู่มันบินมา
เออ
เห็น มันจกกระเจียวอะไรอะ
จกกระเจียวมีเหรอวะ พูดมาได้
ก็ทำอย่างนี้
ตายแล้วออกไลฟ์สดเนี่ย โดนค่าปรับแล้วมึงอ่ะ
เอา
กรุณาถอนคำว่ากระเจียวออก
ถอนนะถอนถอน
ดูเสียงออก
ถ้าถอนทุกคำพูดนะ
อ๋อ นั่งกินหอยอยู่ปุ๊บมันบินผ่าน
เอออ่ะ
ปุ๊บ
นกขุนทองนกขุนทอง
เอาจับหอยเนี่ย
เออ
เฟี้ยงนกขุนทอง
เออ
ปุ๊บมันคาบ
โอ้
มันบินอยู่มันคาบ มันคาบมันล่วงลงมามันคาบไอ้เนี่ยอะไรนะ
แสดงว่า
มันคาบพระสร้อย
อ๋อปลาสร้อยด้วย
สร้อยด้วย
ถ้างั้นกูเข้าใจแล้วว่ามึงสองคนเนี่ยไอ้พันโกหกกูสร้อยที่มึงปล้นมาถ้าอย่างนั้นกูจะไม่บอกพ่อ
เดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้นะหยุดก่อน
ย้อนกล่าวถึงเจ้าเพลินนะครับ
พ่อ
ทำไมกันเล่าลูก
ก็ไอ้พันน่ะสิ ให้ไปหาเงินบริสุทธิ์ แต่มันกลับไปปล้นเข้ามา เพราะฉะนั้นข้าไอ้ภัยคนนี้เคยลั่นวาจาเขาไปแล้วถ้าไม่ใช่เงินบริสุทธิ์ผมไม่บวชจะพ่อ
ช้าง ไอ้พัน
ครับพ่อ
จริงหรือไม่ ที่มึงไปออกปล้นเข้ามา
เรื่องนี้ เป็นความจริงครับพ่อ
ไอ้ชาติชั่ว มึงทำแบบนี้ยังไงวะ
พ่อก็รู้ว่าสมัยนี้เงินทองมันหายาก แล้วฉันเป็นโจร แกจะให้ฉันไปสมัครงานใครเขาจะรับฉัน และที่สำคัญ เงินมันตั้งเยอะตั้งแยะ ก็แค่สร้อยเส้นเดียว ทำไมล่ะพ่อก็หลับหูหลับตาแล้วก็ใช้ไปเลยพ่อ
พ่อ คนดีย่อมแก้ไข คนจังไรย่อมแก้ตัว มึงรู้หรือไม่ สิ่งที่ภาคภูมิใจของคำว่าพ่อ นั่นคือเห็นลูกได้บวช ทดแทนบุญคุณ เงินแค่บริสุทธิ์มึงไม่มีปัญญาหามาให้กู กูถามหน่อยเถอะไอ้พัน พ่อ คำว่าพี่น้องเขาตั้งตัวเป็นมิตร แต่เหตุใดแล้วมึงคิดเป็นมาร
พ่อจะให้ฉันทำยังไง ฉันก็พยายามสุดความสามารถของฉันแล้ว แต่ฉันทำไม่ได้จริงๆเนี่ยพ่อ
ไอ้ความพยายามของมึงมันยังไม่เพียงพอ ถ้าหากมึงมีความพยายามจริง มึงคงไม่ไปปล้นเขาหรอก มึงฟังกูไว้นะไอ้พัน รับสร้อยเส้นนี้ไป มึงไปปล้นมาที่ไหน มึงเอาไปคืนเขา ถ้าคืนเขาไม่ได้ มึงกับกูตัดขาดคำว่าพ่อลูก
พ่อ ที่หมายกูไปปล้นไม้กูไปคืนกูก็โดนตำรวจจับแน่ มึงว่าปะเนี่ยพ่อมีขโมยไหนขโมยไม้เอาไปคืน ที่หมายขาเข้าตารางไปข้างหนึ่งเลย พ่อแล้วโดนตำรวจจับพวกนี้ไม่มีลิเกไม่มีพระเอกนะ ถ้าโดนจับไม่มีใครจ่ายตังค์นะพวกนี้
ไม่เป็นไรไอ้เตอร์ไอ้ต้ายังอยู่แม่มันขายมาลัยอยู่ ยังไงก็อยู่รอด
ทุกวันนี้คณะนี่กูมีแต่ป้ายใช่ไหมเนี่ย ไม่มีคนของกูเลย พ่อ ก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พ่อให้ฉันเอาไปคืน ถ้าฉันโดนจับอะแกไปประกันตัวฉันด้วยนะ
พ่อ เห็นทีว่าไข่ไผ่คงคนนี้คงไม่ได้บวชนะจ๊ะพ่อ
ยังไงเจ้าก็ต้องได้บวช คุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะ ฉันอยากบวชลูกชายสิ่งที่สำคัญที่สุดของคำว่าพ่อ คือได้เห็นลูกชายบวชทดแทนบุญคุณ โอ้ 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 โอ้
อีกแล้วใช่ไหมพ่อ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไปลูก
ให้ลูกไปใช่ไหมพ่อ ขอเตือนใจ สักกี่